รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า
ฟรี
ฟรี ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปกเขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร หนึ่งเจ็ดหกสี่
หนึ่งเจ็ดหกสี่ สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
ค่ะ
เช้าวันพฤหัสบดี ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกับมวยมาแล้วนะคะ รายงานตัวด้วยความสดใสในยามเช้าตรู่แบบนี้นะคะ ข่าวสารด้านการเกษตรเรื่องราวดีๆ อื้อหือ ขนมาแน่นรายการเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ พาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายจรัญ ธาดากรรณสูต องคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ ท่าชัยยุทธ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยกรมประมงร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่งล้านตัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ด้านนายมีศักดิ์ภักดีคง อธิบดีกรมประมงกล่าวว่า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือวันแม่แห่งชาติ กรมประมงได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน เก้า ชนิด ประกอบด้วยพันธุ์ปลาไทย แปด ชนิด ได้แก่ ปลาสร้อยขาว ปลาแก้มช้ำ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาจาด ปลาชะโอน ปลากระโห้ และปลาสวาย จำนวน สี่แสนตัว และพันธุ์กุ้งก้ามกราม จำนวน หกแสนตัว เพื่อปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้กรมประมงยังดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำที่เหมาะสมในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ รวม สามสิบเก้าจุดห้า ล้านตัว
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานแสดงสินค้าสหกรณ์ Fresh from Farm สหกรณ์คัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพร้อมกล่าวถึงที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและขณะนี้ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนรวมถึงพี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างมากมีเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตรหลายแห่งที่เป็นผู้ผลิตสินค้าคุณภาพทั้งบริโภคและอุปโภคมากมายได้รับผลกระทบจึงทำให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ประสานกับสหกรณ์ผู้ผลิตสินค้าต่างๆนำผลิตภัณฑ์และผลผลิตของสมาชิกมาจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคในเมืองกรุงซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นผลดีทั้งกับผู้บริโภคที่ได้เลือกซื้อสินค้าดีมีคุณภาพในราคาย่อมเยาจากสหกรณ์โดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
เราจะมุ่งเน้นในเรื่องอาหาร เพราะเป็นที่ทราบดีว่าตอนนี้คนได้ตกงานกันมามากมายแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสหกรณ์ต่อไปนี้ที่ไปไหนก็แล้วแต่ตัวดิฉันเองจะไป ก็พยายามจะไปส่งเสริม อาหารในจังหวัดนั้นๆ เป็นการบูรณาการอาหารทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็นำขับเคลื่อนโดยสหกรณ์แล้วก็เรื่องเงินทุนก็เหมือนกัน ทางสหกรณ์เราก็จะมีการเงินทุนให้ในการที่จะไปส่งเสริมอาชีพในเรื่องร้านค้าต่างๆ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปติดตามการส่งเสริมให้เกษตรกร พัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคด้วย ช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ